นี่กรรมการนกหวีดนะกรรมการนกหวีดจะ กันทั้งซี่แบบนี้นะครับตีสุราษฎร์จะกันทั้งซี่แบบนี้จะไม่มีตัวไหนมองเห็นเลย ไม่มองไม่เห็นสักตัวหนึ่งเลยนะครับ ครับก็อยากนกขึ้นลกขึ้นเรานะครับวันนี้มาพบกันที่สนามปีปนโรงเปล่านะครับนี่เห็นไหมเปล่าเต็มเม็ดเลย สนามปีปนโรงเปล่านะครับสุราษฎร์ธานี อยากนกขึ้นลกขึ้นเราครับวันนี้นกบัตร600 บาท นกเข้ารวม102นกนะครับวันนี้102นกบัตร600 บาท3ยก9ดอกนะครับ
กรรมการจุดนี้เลยนก
วงการนกได้กรรมการคนไม่เลยแล้วนะครับนะ นกเข้าชิง57นกนะครับ เดี๋ยวรอชมยกชิงนะกำลังแต่งนกกันอยู่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับก็จัดนกขึ้นลกขึ้นเรานะครับ บัตร600จัดโดยพี่ต้น นะครับวันนี้พี่ต้นสุราษฎร์นะ นี่ Happy Birthday พี่ต้นสุราษฎร์นะครับ
เราตามเรือนะครับได้แต้มรอง
กรรมการให้สัญญาณเปิดฟ้านะครับ
หมดเวลาแล้วนะครับมาเลย ครับเชิญ
4 8 12 16 20
ไปคว้าอย่าไหมไปคว้าอย่าไหม
ใครเกี้ยน เอาไปโก้เกี้ยนเอาไป
ไปตาโน่อย่าไหม
สามไปหัว
เอามา ตัวเร่ตัวเร่ ตัวเร่เข้าใครแรนตัวน้อยชื่ออะไร นกชีตะวันมาจากไหน เอาเจ้าตะวันครับเจ้าตะวันมาจากสุราษฎร์ธานีกรรมการให้หนึ่งแล้วครับ กรรมการให้หนึ่งแล้วให้กรรมการให้หนึ่งอยู่นะชูชูชู สองกรรมการให้สองครับ เอามาของน้องสาคูลันนาครับ น่าจะเป็นเจ้าบับบับเจ้าลันนาหนึ่งดอกแล้ว กรรมการให้สองอยู่ครับ กรรมการให้สามครับ เอามาของน้องนุกครับของน้องนุกจากท่าศาลาน้องนุกน้องทีมจากท่าศาลาครับเจ้าลีโอ สองแล้วครับสองแล้วครับ สองครับ เอามาครับของไอ้พันในจรอีกหนึ่งนกครับกรรมการให้หนึ่งแล้วครับกรรมการใช้พี่ตีอินเตอร์จากสุราษฎร์ธานี สองแล้วครับสองแล้วครับ สามกรรมการให้สามครับ เอามาของพี่เมฆครับพี่เมฆ พี่เมฆวาสนาทีมครับ ของพี่เมฆวาสนาทีมครับ จากสุราษฎร์ธานี ไม่มีครับ เอามาเอาของพี่โดนัทของโดนัทเจ้ามายราบ เจ้ามายราบของโดนัทครับหนึ่งแล้วครับหนึ่งแล้ว สองแล้วครับสองแล้วครับ สองแล้ว สอง เอามาของล้านนาอีกหนึ่งนกครับ หนึ่งแล้วครับเจ้าฮับเจ้าฮับเจ้าฮับจับล้านนาค่ายพันเนจร สองแล้วครับกรรมการให้สองแล้วครับ สามกรรมการให้สามแล้วครับสามดอกครับ เอามาของเทือนราวครับ เทือนราวทีมครับ นำโดยเสียมิกและทีมงานเรียกกรรมการให้หนึ่งอยู่ครับกรรมการให้หนึ่งอยู่ กรรมการให้หนึ่งอยู่ครับ
หนึ่งเดียวคำแรกน้อง
หนึ่งดอกครับเอามาของใครครับ เอามาของน้องดิวเจสาวหมูกระทะ เจ้าเรืองเจ้ารุ่งเรือง888ของน้องดิวเจสาวหมูกระทะ
เรื่อง
กรรมการให้สองแล้วครับ
เรื่อง
สองเอามาของพี่ฉัตรท่าสารา หนึ่งแล้วครับ กรรมการให้หนึ่งแล้วสอง สาม สามแล้ว สี่กรรมการให้สี่ครับเจ้าตำลึงของพี่ฉัตร
เร็วเร็วเร็ว ลง
ยังนะกรรมการยังไม่ให้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไม่ให้ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มี
ไม่มีเอามาของน้องไข่เบอร์ดี้สมุยจากซอย10สุราษฎร์ เจ้าอะไรครับ
เรียกด้วยความเคารพน้องเรียก
ยังนะครับยังนะ
เรียก
ยังครับ เอามา
เรียก
ไม่มีเอามาของพี่เปิ้ลท่าทองเจ้ามั่วหนึ่งแล้วครับ เจ้ามั่วของพี่เปิ้ลท่าทองหนึ่งแล้วครับ กรรมการให้สองแล้วครับ สามกรรมการให้สามครับ ของพี่อ้วนครับพี่อ้วนท่าฉางครับ กรรมการให้หนึ่งแล้วครับ
สองเร็ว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 สามเร็ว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 
สองแล้วครับแล้วครับ
สามเร็ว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 สี่เร็ว
สามของพี่อ้วนท่าฉางได้สาม เอามาของพี่หลงหลังสวนครับแผงทุเรียนมาเฮงจากหลังสวนชุมพร
สาม
สามครับ เอามาของใครครับ เอาของน้องทิวร้อยล้านจากสุราษฎร์ธานี วัยรุ่นปากหมา
เรียกขออนุญาตเจ้าของน้อง
ยังนะครับยังนะ ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
เอามาของพี่โดมพี่โดมพี่โดมพี่ชัดท่าสาราเริ่มแล้ว กรรมการให้หนึ่งอยู่ครับ
ขออนุญาตตามนกขออนุญาตตามนกหนึ่งเดียวด้วยความเคารพ หนึ่งไปครับ
กรรมการให้สองครับเอามาของพี่เจ้าสีชนครับ
หนึ่ง
หนึ่งแล้วครับ ของพี่เจ้าสีชน
เร็ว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 
สองแล้วครับสองแล้ว
เร็วกับเดียวเร็วกับเดียวลูกเร็วกับเดียวลูก
สองกรรมการให้สองเอามาของน้องสาคู สาคูลันนากับพี่หนึ่งพยอนกรรมการให้สองแล้วครับ น่าจะเป็นเจ้าลาวเจ้าลาวเจ้าลาวนกสปอร์ต สี่ดอกครับเอามาของพี่อาทิตย์เมาไม้ หนึ่งแล้วครับของพี่อาทิตย์เมาไม้ครับจากร้านเมาไม้สุราษฎร์ สองแล้วครับสองแล้วครับ กรรมการให้สองอยู่สองครับเอามาของนักคมครับ ของนักคมสุราษฎร์ธานีกรรมการให้หนึ่งอยู่นะครับ
นับหนึ่งหน้าสองหลังสาม
กรรมการให้หนึ่งอยู่ครับ
สอง
กรรมการให้สองอยู่ครับ ครับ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 
สาม
กรรมการให้สามเอามาของเทือนราวอีกหนึ่งนกครับ เทือนราวทีมสุราษฎร์
แล้วยังไม่สุด
กรรมการยังไม่ให้นะ กรรมการให้กี่ดอกครับ
สอง
สองอยู่ครับสองอยู่
สาม
กรรมการให้สามครับ เอามาชมพู่ของน้องนุกจากท่าสาราครับ ชมพู่ สองแล้วครับ สองแล้ว สามแล้วสามแล้ว สามดอกครับกรรมการให้สาม
หนึ่ง
เอาของน้องก๊อกครับน้องก๊อกจากสุราษฎร์ช่างตัดผมมือทองของวอคอครับกรรมการให้สองแล้ว
ซาไปซาไปซาไปครับเดียว
สามกรรมการให้สามแล้วครับ
นวิ
สามเอามาเจ้าเสือดำของพี่ฉัดจากท่าสารา
ยัง
ยังนะหนึ่งแล้วครับหนึ่งแล้วครับเจ้าเสือดำของพี่ฉัดจากท่าสารา
หนึ่งเดียว
สองกรรมการให้สองแล้วครับ
สอง
สองครับ เอามาของพี่นิววินเทียนครับเจ้าทองคูณของพี่นิววินเทียนจากสุราษฎร์
สองเร็ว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 
สองอยู่
สามเร็ว สาม
สามกรรมการให้สามเอามาของพี่นูนครับ พี่นูนจากสุราษฎร์ธานีเจ้าบิ๊กเป๊ะ
หนึ่ง
สองกรรมการให้สองแล้วครับ
ชัดเจนพี่ชัดเจน
พี่นูนซอย10จากสุราษฎร์สามแล้วครับ กรรมการให้สามนะ เหมือนกันทุกตัวเลยพี่
น้องจริงใส่หลังเขาอีกพี่
ไปเลยไปเลย ตอนนี้อ่ะใช่ตอนนี้มีสี่ดอกอยู่หนึ่งตัวรู้สึกว่า มีสี่ดอกอยู่สองตัวครับ มีเจ้าลาวจากล้านนา กับอีกตัวน่าจะเป็น เอาค่ะเดี๋ยวให้เดินให้พร้อมก่อนนะใคร ให้พร้อมก่อนให้พร้อมก่อนนกก็ตกใจ ให้พร้อมก่อนให้พร้อมก่อนนกก็ตกใจ ตั้งลักได้ยังเจ้าของ เอาค่ะลอง
เดี๋ยวหลอกขายผมนิด
ของกรรมการบ่าวโรงอิฐ
โอเคโอเค
จากสุราษฎร์ธานี เจ้าอะไร นกไม้นกไม้ ของกรรมการบ่าวโรงอิฐจากสุราษฎร์ขันจริงเริ่มแล้วครับ
มาน้อง หนึ่ง
หนึ่งแล้วครับ
ยังไม่เบิ้ลยังไม่เบิ้ลหนึ่งเดียว
สอง กรรมการได้สองเอาของช่างปอนพี่ปอนนกเบิ้ลส้มเสือจากดอนสัก
ยัง
เร็วหนึ่งเร็วตอน
ของพี่ปอนด็อกเบิลครับปอนด็อกเบิ้ล
คู่มาเร็วตอนมาเร็วดันคู่มาปั๊บเร็วตอนมาปั๊บ
ได้ หนึ่งเดียว
ดันคู่มา เฮ้ย หนึ่งดอกเอาของน้องเจเทือนราวจากกม
หนึ่งเดียว
ทอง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 หนึ่งไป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 ทอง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 ไอ้ทอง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 ไอ้ทอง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 มาตาทองทองเหยียดแม่น้ำวะเร็ว
18 เจ้าทอง หนึ่งครับหนึ่งครับ หนึ่งดอกครับเอาของใคร ชื่อ
หนึ่ง
มาจากไหนครับ
ต้น
ก่อน
ไป
เจ้าพิกุลจากนาสารสุราษฎร์ครับ
สอง
กรรมการให้สองอยู่ครับเจ้าพิกุล
สามสี่
สามครับ
สี่
สาม
สามดอกครับ สามดอก เอามาเชื่ออะไรครับ
หนึ่ง
กรรม ไวจากสุราษฎร์ธานีครับ หนึ่งแล้วครับ
สอง
สองแล้วครับสองแล้วครับกรรมการให้สองแล้ว
สามเต็ม
สามดอกครับเอามาของน้องบาสถวยมันทีมจากกาญจนดิษฐ์
หนึ่งบาทหนึ่งบาทเนาะ
กรรมการให้หนึ่งอยู่
นับสองบาท
สอง สองอยู่นะ สาม สามอยู่นะสี่สี่หมดแล้วครับน้องบาสถวยมันทีม
ยัง
หนึ่งครับของพี่ว่านพี่ว่านตองหนึ่งครับ
หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวหนึ่งเดียว
ของพี่ว่านตองหนึ่ง สองแล้วครับสองแล้ว
เดียวสองสอง
สองดอกครับเอามา
ออกก่อน
ของน้องกรพาบินครับ
ออกก่อนออกก่อน
น้องกรพาบินครับเจ้าพบเจ้าพบ
หนึ่ง
หนึ่งแล้วครับ
หนึ่งเดียวหนึ่งเดียว
เจ้าพบของน้องกร
สอง
สองแล้วครับ น้องกรพาบินสอง ออกมาเจ้าขาวพันนิจรขาวน้อยพันนิจรของน้องโดนัทสุราษฎร์
ยังด้วยความเคารพ ยัง ได้ครับเดี๋ยวบอกให้ ยังไม่มาไม่มี
ไม่มีเอามา เอาของน้องเบงน้องเบงบากจากบางสวรรค์ครับ หนึ่งแล้วครับหนึ่งแล้ว สองสองครับเอามาของน้องอาก้าจากวัวคอสุราษฎร์
แตะ
หนึ่งแล้วครับ
สอง
สองแล้วครับสองแล้ว
มา
สาม
สาม มาสี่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 มา
สี่ครับหมดแล้ว
สี่มาครับ
เอามาของน้องโจ๊กสิชนครับ หนึ่งครับหนึ่งครับ
ขออนุญาตตามน้องครับขออนุญาตตามน้องน้องหันหลังนะ
ของน้องโจ๊กสิชน
หนึ่งเดียว
สองกรรมการให้สองอยู่นะ
สองครับไม่ชัดอยู่หนึ่งคำ
สอง
มาครับตัวสี่
เอามาของพี่หลักจากท่าศาลา
ไปครับ
หนึ่งแล้วครับกรรมการให้หนึ่งแล้ว
สอง
สองกรรมการให้สองแล้วครับ
เก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
สาม
สามกรรมการให้สามแล้วครับ
สี่เร็วสี่เร็ว
สี่ หมดแล้วครับสี่ดอกครับของพี่หลักกรรมการหลักจากท่าศาลา
หนึ่งอยู่เฉยๆก่อน
จากเทือนราวอีกหนึ่งนกครับหนึ่งแล้วครับ 2กรรมการให้2แล้ว ของเตือนราวครับ
3 เกี่ยวเต็ม
3 กรรมการให้ 3เอาของเจ้าขุนช้างของพี่มนกรีสุราษฎร์ธานี1 กรรมการให้2ครับเบิ้ลชัดเจน
2 ต่อเนื่องไม่เบิ้ลต่อเนื่องครับต่อเนื่อง
3
4
4กรรมการให้4ให้4ดอกขนเจ้าขุนช้างของพี่กี4ดอก
ไปครับน้ำหนึ่ง
ของพี่เจ้าสีชนครับ1แล้วครับ1แล้ว พี่เจ้าสีชน
2
2 2ครับ2
เร็ว เร็ว 2
2กรรมการให้2เอามาของน้องสาคูลานนาจากค่ายปฏิจร1ดอกแล้วครับเจ้าทก
เร็ว
2 3 3ดอกครับเอามาเจ้าสิงห์เจ้าสิงห์ของน้องฟิล์มกับน้องนุกท่าสารา
ก่อนก่อนก่อน
กรรมการให้ขวานก่อนนะ
ก่อน
1 ครับ1อยู่ครับ1 ดอกครับ
หนึ่ง หนึ่งเดียว
เอามาจากเทือนของใครครับ
หนึ่ง
1แล้วครับ
พี่เห็นอยู่เห็นอยู่
น่าจะเป็นของไอ้น้องดิวเจสามหมูกระทะ2แล้วครับ3 3 4 4แล้วครับ4แล้ว4แล้ว4แล้ว4ดอกครับ4ดอก1ครับ1ครับของพี่ฉัตรท่าศาลาครับเจ้าวังเวง2 2แล้วครับเจ้าวังเวงของพี่ฉัตรท่าศาลา
สาม
3 3แล้วครับ 3ของใครครับ เอาของพี่เปิ้ลท่าทองครับ
ยัง
ของพี่เปิ้ลท่าทองอีกหนึ่งนก
ย่างสองไปย่าง สองไปย่าง
ยังไม่มีครับ
หนึ่งเดียว
เอามาของน้องเอ็มทุ่งกงครับ น้องเอ็มทุ่งกงเจ้าเบิ้ล
หนึ่ง
1ครับ 1
เพลงยาวเพลงยาวเพลงยาวหนึ่งเดียว
1ดอกเอาของใครครับ
ตีดูเป็นสามเลยของผมเนี่ย
ของใครครับตัวนี้
น้อยอ่ะหนึ่ง
กงบุ๊ก เอาของ <laughs> ตัวของใคร
ดูนะ
ของน้องแบงค์ขนอนครับน้องแบงค์สิชนครับ
ไม่ได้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 
การันตีทีม
ได้เร็ว
ต่อครับ ของน้องฟิล์มน้องนุกอีกหนึ่งนกครับ
หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเดียวไม่เบิ้ลได้พี่
น้องฟิล์มน้องนกอีกหนึ่งนก
นับสอง
นับสองอยู่นะ
พี่ดูเลยนกวางหน้าไม่เบิ้ลได้เพลงห้า
สองดอกเอาของพี่โต้งท่าชน
สอง
พี่โต้งท่าชนครับ
ยังไม่สุดขออนุญาตน้องเจ้า ไม่สุดไม่สุดขออนุญาตน้องเอ็มไม่สุด ไม่สุดจ้า ไม่มี
ไม่มีเอาของใครครับ
หนึ่ง
ของใครครับ
ครับ
หนึ่งแล้วครับเกี่ยวแล้ว
สองขออนุญาตโยกตามพี่เดี๋ยวเสียผลประโยชน์
สอง สองแล้วครับ
สาม
สามสามแล้วครับ
สี่
สี่ครับ สี่ดอกเอามาของพี่บางบ่าวเจ้าสีเพลงของพี่บ่าวบ่าวเจ้าราวท่าทองครับ
สี่ ยัง นะ
ตรงกลางมาจาก
ยังนะ
ยังนะครับ
เรียกเรียกเรียกด้วยความเคารพครับบัง หนึ่ง
หนึ่งครับ
หนึ่งเดียว
เอาเจ้า น่าจะเป็นเจ้าแมวครับ
ก่อน
เจ้าแมวจากค่ายพเนจร
น้องตีพี่มันก่อน
หนึ่งครับ
นับหนึ่ง
สอง สองครับ สามสามดอกครับ
แมวไป หนึ่งสองแมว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 
ของช่างปอนนกเบิ้ลครับ
แมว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 ตามมาปั๊บสามสี่สี่สี่
ช่างปอนนกเบิ้ลจากดอนสัก
ไม่ใช่คำนี้ไม่ใช่ให้สอง
แมว แมวสาม
สองอยู่สองอยู่สอง
ไม่ใช่คำนี้
เฮ้ย
อยู่
แมว
ไม่ใช่
สามมา
สอง
สองครับ
มีสองพยางค์สองคำ
เอามาของใครครับ เจ้าทาโร่ของพี่สมนึก จากวัดสมหวัง
ยัง ด้วยความเคารพพี่เอาที่ชัดกันฮะ
ยังนะครับ
ยังไม่ให้ผมยังไม่ให้พี่ด้วยความเคารพ
ยังนะครับ
ผมให้ตามนกเลยผมให้ตามนกทุกตัว
เมาโอเคครับหมด
ไม่มีครับ
หมดหมดหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่แปดก่อน แปดก่อนนะ แปดแล้ว
กี่รางวัลนะ
เก้า 20 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
อ่านได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเกินเจ็ดตัว
สามดอกอ่ะ
เน้น
สามอันคือเจ็ดตัว
สามดอกอัน
สี่ดอกชื่อทีนี้
สี่ดอกเจ็ดหนึ่ง
นับ
นั่น เอาไหมเอาไหมพี่เก็บดูดู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตรงนี้แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 27
เกินไป7 ตัว
ไม่ใช่
แล้วมีสามสี่ไหม
ไม่มี
พันเท่าไร
ไม่มี
1,300 1,300ไป เชยสี่ดอก แปดตัวมาเฉยถ้วยที่หนึ่งสองสาม แถวล่างแถวล่าง แถวล่างมาเลย ชื่ออะไร นก ชื่อ
เจ้าลอย
เจ้าลอยของพี่บังลักจากท่าสาราชื่ออะไรครับ
เจ้าพดครับ
เจ้าพดของพี่สเนปจากลำปำพัทลุง เจ้าอาก้าของน้อง
บังครับ
เจ้าบังของน้องอาก้าจากสุราษฎร์ เจ้าขุนช้างของพี่มนตรีจากสุราษฎร์ธานี ตัวนี้ว่าใคร เจ้าวินเทจของพี่ทนกรรมการระดับตำนานของภาคใต้อีกหนึ่งคน คนนี้ครับ อะไรเจ้าลาวไหมเจ้าลาวจากพเนจร เจ้าอะไรครับน้องบัสถวยมัน
ปีเตอร์ครับ
เจ้าปีเตอร์ของน้องบัสถวยมันจากสุราษฎร์ เจ้าตำลึงของพี่ชัดตักท่าดาราเอามา
จัดเรือดำ
มาเลยมาเบอร์หนึ่งแล้วไปหัวครับไปตัวดู
เบอร์หนึ่งแล้วไปตายเลย
เอาคันล่อง
คันลองพี่
เอาของบังหลักจากท่าศาลาครับ
ผมขออนุญาตตามนกถูกตัวพี่นะ
เจ้าลอยของบังหลักจากท่าศาลาคันลองครับ เอาเริ่มครับ
หนึ่ง
สอง
สองครับ
สามสี่เร็วสี่เร็วลอย ลอย สี่
สี่ครับ
ห้าเร็ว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 
ห้าดอกครับเอามา
ตัวไหน
ของพี่เน็บจะเฮ้ยเดี๋ยวไปดู
สอง
ดู
พี่คันลองเลย
นั่นขันลองกัน
พี่โก้ไปอยู่นี่พี่โก้ไปอยู่นี่
ขันลองลงแล้ว ขันลองครับ เอาเจ้าตำลึงของพี่ฉัดจากท่าศาลา
ขันลองนะขันลอง
ขันลองขันลองขันฟิว
พี่โก้ออกซ้ายนิดนึงให้ผมเห็นนกเต็มปากหน่อยโอเค
เอาขันจริงครับ
ขันจริง
เจ้าตำลึงของพี่ฉัดจากท่าศาลาครับ หนึ่งแล้วครับ สอง สาม สามครับเอามาของน้องบาสถวยมันทีมครับ เรียกอยู่นะครับ ของน้องบาสถวยมันทีม
เรียก
ยังเรียกเหมือนเดิมครับ
เรียกเพลงส่ง
ยังครับ
ไม่มี
เอามาเจ้าลาว
ไปครับ
เจ้าลาวจากพเนจร
สอง
สองได้ครับ
ไปปากสวยๆพี่เอาเลยให้ชัดอย่างเดียว
เจ้าลาวจากพเนจร นกสปอร์ต
สาม
ไม่ต้องยกนิ้วนะไม่ต้องยกนิ้ว
อะไรนะเจ้าอะไรนะ
วินเทจ
เจ้าวินเทจของพี่ทนครับ
1 2 เร็ว2เร็ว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  2 3เร็ว3 เร็ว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 3เร็วเร็ว
พี่ทนจากสุราษฎร์ สองแล้วครับสามเจ้าวินเทจครับ
3 4เร็ว4 เร็ว4 เร็ว4เร็ว 4เร็ว4เร็ววินเทจวินเทจ 4 เร็ว5เร็ว5 เร็ว5เร็ว5เร็ว่วินเทจวินเทจวินเทจ5
สี แล้วครับ
6 เร็ว 6 7เร็ว
ห้า หก หกดอกครับหมดแล้วครับเจ้าวินเทจ เอาเจ้าขุนช้างเจ้าขุนช้างเอาพี่มนตรีครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสองแล้วครับ
เว้นสวยๆสองสองสอง
คู่หนึ่งแล้วครับ
สอง
สามครับสามเอาเจ้าบังของน้องอาก้า
สามครับเบิ้ลชุดเดียว หนึ่ง
หนึ่งแล้วครับเจ้าบังของน้องอาก้าจากวัวคอสุราษฎร์
สอง
สองแล้วครับสองแล้ว สามสามครับเอามาของพี่เนฟเสพีจากลำปำพัทลุง หนึ่งแล้วครับ ของพี่เนฟครับพี่เนฟลำปำจากพัทลุง
ไม่มีข้อแม้พี่
กรรมการให้สองอยู่ครับ
เหมือนนั้นไม่มีข้อแม้
สามครับ
ไม่มีข้อแม้พี่ สามสาม
สามเอามาพี่ทนพี่ทนพี่ทนมานี่หน่อยครับ พี่ทนพี่ทน พี่ทนครับ พี่ทนพี่ทน ขอประวัติหน่อยเอามีตัวไหนบ้างแต่เดี๋ยวมีห้าไหม ห้าถึงมีสี่ไหมมานี่ก่อน เอามาพี่ทนรัก ไอ้นกที่หนึ่งวันนี้ชื่อทาโร่ เอาชื่อวินเทจของพี่ทนจากบ้านดอนคนนี้เป็นกรรมการระดับตำนานของภาคใต้อีกหนึ่งคนเมื่อสมัย10
วินเทจ
กว่าปีที่แล้ว ได้มายังไงครับนก
ซื้อมาเมื่อวานเลยครับ
ซื้อมาเมื่อวันราคากี่บาท
ไม่บอกได้ไหม
อ๋ออุบไว้ราคาอุบแต่นกร้องดีมาก
ครับ
เดี๋ยวให้กรรมการทำขอบยินดีด้วยพี่ได้ที่หนึ่งเอาที่สองมา
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เขาเป็นหลัง
ชื่ออะไรครับ
เดียว
ศิลักครับ
ชื่อหลักจากท่าศาลานกชื่ออะไร
เจ้าลอย
เจ้าลอย ยินดีด้วยได้ที่2 5 ดอก ได้มายังไงได้มายังไงนก
นกกล้องตีม่านครับ
ของที่บ้านโอเคยินดีด้วยเจ้าลอยจากท่าศาลาของบางหลัดคนนี้ก็เป็นกรรมการอยู่ท่าศาลาครับ เอาที่ซ้ำมา กี่ตัว กี่ตัวกี่ตัวเฉยถ้วย กี่ตัว มา
เนี่ยสี่ตัวไหม
เอาสี่ตัวขึ้นเลยนี่กันใช่กี่ดอกนี่ เอาสามเอาก่อนสี่ ขึ้นเลยพี่ ของพี่นี่ตรงนี้กี่ดอกนี่ เชยสามเพใช่ไหม พี่มังกรีเลือกเอาเลยเอาไปเดี๋ยวหยิบ ตรงไหนไปเอาเลย ไปเอาตรงนั้นเอา ห้าตัวนะบ้าน ครับเฉยด้วยที่ร่าม
เอาตัวเดียวเอาแต่ถ้วย
ที่นู่น ไปเลยที่นู่น
ถ้วยมันช่วยเหลือเกิน รายการนี้
เอามาพี่แนบคืน อ๋อได้ ยิบ1 ถึง 5ดิ ไม่พี่ก็เอาตัวเดียวไม่เป็นไร มันเอาถ้วยตัวเดียว1 ถึง 5เบอร์3เลยไปหัวคออากาตัวเล็ก เลยไปหัว เอามาครับชิงที่3เจ้าบังของน้องอากาจากสุราษฎร์ธานี
ได้ครับผมขออนุญาตตามนกนะผมขออนุญาตตามนกนะ
เอารอนกหวีดครับ กรรมการให้1อยู่นะ
ใช่ครับนับซ่องพี่ หน้ามันซ่อง
กรรมการให้2อยู่นะ กรรมการให้3อยู่ครับ3เอาเจ้าขุนช้างของพี่มนตรีจากสุราษฎร์ธานี
เบิ้ลก่อนขัน
ไปอยู่1 2
ไปครับ
กรรมการให้2อยู่นะ
ลูกทั้ง3 4
กรรมการให้4อยู่ครับ4ครับ เจ้าตำลึงของพี่ชัดท่าศาลาครับ1แล้วครับ2แล้วครับ3แล้วครับ4แล้วครับ4เอามาที่เดิมเอาขันลองขันหนึ่งนะเจ้าอะไรครับพี่ เจ้าพจน์ของพี่เน็บ จากพัทลุง เจ้าพจน์ของพี่เน็บเสพรีจากพัทลุง เอาขันจริงครับ1แล้วครับ
เห็นปลายปากพี่ไม่ต้องกลัวเลย
2แล้วครับ3แล้วครับ4แล้วครับ4ครับเอามาเจ้าลาวนกสปอร์ตจากค่ายพเนจร1ครับ2
ปลายปากพี่ไม่ห่วงเลย
3 4ดอกของพี่ชัดกับ3ตัวนี้ครับมา3ตัว3ตัวมาเร็ว เข้ามาแล้ว พี่แป๊บเอาข้าวมาเลย เอาถ้อยเลยมา
ยิบ 1 2 3ดิ
เอา
ยิบ 1 2 3ดิ
ลวงให้ไป
ได้อยู่ ฮะ
สองขอพี่มนตรีไปทายเอาขั้นล่อง เดี๋ยวไม่มีขั้นล่องนะเดี๋ยวเอาเลยนะพี่นะ
โอเคโอเค
เอาเลยเดี๋ยว
จำยาวเลยจำยาวเลย
จับ
นี่ขันลองนะ
ยื่นเทเดิมเลยนะ
ได้ ได้ครับ
เจ้าขุนช้างของพี่มนตรีจากสุราษฎร์ธานี
ไปครับ
กรรมการให้สอนแล้วครับ
ข้อแม้เลยพี่ ไปครับนั่นแหละเบิ้ลพิงชิดพี่
สี่ดอกครับเอามาเจ้าพดของพี่เนบลำปำ
ก่อน
หนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่เอามาเจ้าตำลึงของพี่ฉัดจากท่าสาราเกี่ยวนกหวีดแล้วครับ
พี่ฉัดไม่ต้องกลัวเลยพี่ผมให้เหมือนกันครับ
สองแล้วครับ
ตั้งถึงนกหวีดให้เหมือนกัน
สามแล้วครับ สี่แล้วครับสี่เอามาเอาไหม เอาที่เอาที่ ยิบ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 มาเลย ไม่มีแล้วไม่มีเอาเลยเดี๋ยว
นกเวท
เอาซ้ำเลยไปว่าเอาเลยนะเดี๋ยวไม่มีขั้นล่อง ตัวข้อพี่แป๊บแป๊บเจ้าพด ซ้ำเลยมาหนึ่ง สองแล้วครับ สามแล้วครับ
พี่ดูปลายปาก
สี่
ไม่มีข้อแม้เลยนกตัวนี้ครับ
เอามาของพี่ฉัด
ก่อนขออนุญาตด้วย
ก่อนนะของพี่ฉัดครับ
หนึ่ง
หนึ่งครับ สอง สองเอามาเจ้าขุนช้างของพี่มนตรี
หนึ่งยังไม่เบิ้ลเพลงนี้ไม่เบิ้ล สองสองยังไม่เบิ้ล
กรรมการให้เท่าไหร่ครับ
สามสี่ สี่สี่
สี่ดอกสองตัวครับ สี่ดอกสองตัว
เบิ้ลเบิ้ล
เอาไม่มาสี่ดอกสองตัว
คำหลังไม่เบิ้ล1 1 3 4พี่
เอาทีนี้โยนหัวก้อยสอดต่อดิ มาโยนหัวก้อย
พี่ชัดพี่มนตรีเชื่อน้อง
เอา หัวก็พี่มนตรีมาพี่แนบ ไม่มีขันรองแล้วให้พี่แนบออกเอาเลย เอาพี่ตีนับ
หนึ่งสองไม่มีปัญหาพี่เพลงนี้ไม่มีปัญหาเลย
เจ้าขุนช้างของพี่มนตรี
สาม สี่ไปครับ
กี่ดอก เอาเจ้าพดของพี่เป๊ป
หนึ่ง สอง
สาม
สาม
ได้ของพี่มนตรีครับ ได้ของพี่เจ้า จากสุราษฎร์ธานี
เดี๋ยวเอาบัตรได้เลยก่อนนะพ่อ เย็นกลางเลยครับ เจ้าอะไรครับ
วินเทจครับ
เจ้าวินเทจของพี่ทนจากสุราษฎร์ธานีนกเพิ่งได้มาเมื่อวานมาวันนี้กินหัวแล้วครับที่1ชิง4เชย6โอเคครับ จตุรัสไทย ขอบคุณครับเอาที่2ครับ พี่หลักครับพี่หลักมาเลยเอาพี่แก๊ปหมอบ เอาโดนัทไทยเอาเดียวสัมภาษณ์ก่อนไม่ใช่ เจ้าลอยของบังหลักจากท่าศาลา
เจ้าลอยครับ
เจ้าบัวลอยครับ
ชิง4เชย5ได้ที่2โดนัท เอามาเจ้าขุนช้างของพี่มนตรีจากสุราษฎร์ธานีครับ เจ้าขุนช้างชิง4เชย4เชย4โอเคครับ แป๊บเดี๋ยว